สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับมุมสบายสไตล์เรา podcast อีกครั้งครับ สวัสดีครับพี่มานี ช่วงนี้ผมติดเกมงอมแงมเลยครับ เล่นจนลืมเวล่ำเวลาไปหมดเลย สงสัยมากครับว่าทำไมถึงติดได้ขนาดนี้ มันมีอะไรที่ทำให้คนเราเล่นเกมไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกเบื่อครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องมานะ โอ้โห น้องมานะติดเกมหนักเลยเหรอคะเนี่ย เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงสงสัย เพราะจริงๆ แล้วไอ้ความรู้สึกติดหรือเล่นได้เรื่อยๆ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะน้องมานะ แต่มันคือสิ่งที่นักพัฒนาเกมเขาตั้งใจออกแบบมาเลยละค่ะ เขาใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาช่วยทำให้เราสนุกกับเกมได้นานโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อ้าว มีหลักจิตวิทยาอะไรมาเกี่ยวข้องกับการติดเกมด้วยเหรอครับพี่ ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ
สิ่งที่พี่กำลังจะพูดถึงเนี่ยเขามีชื่อว่า Compulsion Loop ค่ะน้องมานะ นี่คือวงจรสำคัญที่ผู้พัฒนาเกมใช้ เพื่อทำให้ผู้เล่นเล่นเกมได้นานโดยไม่รู้ตัวเลยละค่ะ
หา Compulsion Loop ฟังดูเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนดีจังเลยครับพี่มานี แล้วไอ้เจ้าวงจรนี้มันทำงานยังไงครับ มันมาจากไหน ใครเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาหรอครับ
มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอย่างที่คิดหรอกค่ะน้องมานะ แต่มันฉลาดมากๆเลยค่ะ โดยพื้นฐานแล้ว Compulsion Loop เนี้ยมันคือหลักการทางจิตวิทยาที่ถูกนำมาปรับใช้ในการออกแบบเกมค่ะ ไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งคิดค้นขึ้นมาแบบตายตัวนะคะ แต่มันเป็นแนวคิดที่นักพัฒนาเกมหลายคนสังเกตเห็น และนำมาใช้ซ้ำๆจนกลายเป็นกลไกพื้นฐานที่สำคัญมากๆในอุตสาหกรรมเกมเลยค่ะ วงจรนี้มี สาม ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง. ความคาดหวังหรือ anticipation คือผู้เล่นจะมีความคาดหวังในรางวัลที่จะได้รับ จากการทำกิจกรรมบางอย่างในเกม เช่น เวลาเราลงไปแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นในเกม แนวที่เราต้องลงทีมไปสู้ หรือแม้แต่การเปิดกล่องสุ่ม เพื่อลุ้นไอเทม หรือตัวละครหายากที่สุด นั่นแหละค่ะ เราจะมีความหวังว่าถ้าเราทำสิ่งนี้เราจะได้รางวัลตอบแทนที่คุ้มค่า
อ๋อ เหมือนเราคาดหวังว่าถ้าเล่นดีๆ จะได้อันดับสูงๆ หรือถ้าเปิดกล่องแล้วจะโชคดีได้ตัวละครที่อยากได้ใช่ไหมครับ แล้วพอเราคาดหวังแล้วเราจะทำอะไรต่อครับ
พอเรามีความคาดหวังแล้ว ขั้นที่ สอง ก็คือการกระทำหรือ action ผู้เล่นจะลงมือทำกิจกรรมนั้นเพื่อตอบสนองความคาดหวังค่ะ เช่น การลงแข่งขันไปเรื่อยๆ การฝึกฝนเพื่อพัฒนาฝีมือ หรือการกดเปิดกล่องสุ่มแบบรัวๆเลยนั่นล่ะค่ะ เราทำเพราะเราเชื่อว่ามันจะพาเราไปสู่รางวัลที่ต้องการ หรือในเกมแนวที่เราปล่อยให้ตัวละคร หรือระบบบางอย่างทำงานเองไปเรื่อยๆ เนี่ย การกระทำอาจจะหมายถึงการที่เราได้ปลดล็อกระบบใหม่ๆ กลไกใหม่ๆ ได้ก้าวข้ามอุปสรรค หรือการตัดสินใจที่เราปรับปรุงสิ่งต่างๆ ในเกม แล้วนำไปสู่รางวัลต่างๆ ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คาดหวังแล้วก็ต้องลงมือทำตามความคาดหวังนั้น แล้วพอเราทำเราจะได้รับอะไรกลับมา
ถูกต้องเลยค่ะน้องมานะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ รางวัล ผู้เล่นจะได้รับรางวัลตามที่คาดหวัง ซึ่งพอเราได้รับรางวัลเนี่ย ร่างกายของเราจะหลั่งสารโดพามีนออกมาค่ะน้องมานะ น้องมานะเคยได้ยินใช่ไหมคะ ว่าโดพามีนคือสารแห่งความสุขไหมคะ มันเป็นสารเคมีในสมองที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจและมีความสุขค่ะ
เคยได้ยินครับพี่ แปลว่าเวลาเราได้รางวัลในเกม เราก็จะรู้สึกมีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราได้รับรางวัลแล้วมีความสุข ร่างกายก็จะจำความรู้สึกนั้นได้ และทำให้เราอยากทำซ้ำเพื่อได้รับความสุขนั้นอีกค่ะ รางวัลในเกมเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าคะแนน ไอเทม การปลดล็อกด่านใหม่ การเลื่อนยศ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ได้เห็นความก้าวหน้าในเกมของเราเองค่ะ และที่สำคัญคือวงจรนี้มันจะไม่มีวันจบ ตราบใดที่เรายังได้รับความสุขจากการเล่นเกม ผู้พัฒนาเกมเขาก็เลยพยายามสร้างสรรค์เทคนิคต่างๆ เพื่อให้ Compulsion Loop ของเกมเขามีเอกลักษณ์และน่าดึงดูดไม่เหมือนใครค่ะ
โอ้โห ไม่น่าล่ะ ผมถึงเล่นเกมไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย สรุปคือเขาออกแบบมาให้เราติดกับความสุขที่ได้รับจากโดพามีนนี่เอง แล้วเขามีเทคนิคอะไรที่ทำให้เราวนอยู่ในลูปนี้ได้อีกบ้างครับ
นอกจากนี้ผู้พัฒนาเกมยังใช้เทคนิคสร้างสรรค์อื่น ๆ อีกนะคะ ซึ่งมันก็มาจากหลักจิตวิทยาหลายแขนงเลยค่ะ อย่างเช่น หลักการจากพฤติกรรมนิยม หรือ behavioral psychology โดยเฉพาะแนวคิดของนักจิตวิทยาอย่าง บี เอฟ Skinner ที่เขาศึกษาเรื่องการให้รางวัลและลงโทษเพื่อปรับพฤติกรรมเนี่ยแหละค่ะ ผู้พัฒนาเกมก็เอามาปรับใช้ ให้รางวัลที่เราได้รับไม่แน่นอน ไม่ใช่ได้ทุกครั้งที่ทำ แต่จะสุ่มได้บ้างทำให้เราคาดหวังและพยายามทำซ้ำๆเพื่อให้ได้รางวัลนั้นมาค่ะ
อ๋อ เหมือนการสุ่มของรางวัลในเกมใช่ไหมครับ ที่บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ทำให้เราลุ้นตลอดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีการกำหนดตนเอง หรือ self determination theory ของนักจิตวิทยาอย่างเอ็ดเวิร์ดเดซีและริชาร์ดไรอันที่บอกว่ามนุษย์เรามีแรงจูงใจที่เกิดจากภายใน ที่ต้องการ สาม สิ่งหลักๆ คือ ข้อ หนึ่ง ความเป็นอิสระหรือได้ตัดสินใจเอง ข้อ สอง ความสามารถ หรือได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งและพัฒนาขึ้น และข้อ สาม ความสัมพันธ์ หรือได้เชื่อมโยงกับคนอื่นในสังคม สรุปคือเกมที่ออกแบบมาให้เราได้เลือกทางเดินเอง ได้ท้าทายความสามารถของตัวเองจนรู้สึกเก่งขึ้น หรือได้เล่นกับเพื่อนๆในเกม ก็จะทำให้เรายิ่งผูกพันกับเกมนั้นๆ ค่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย มีเทคนิคอื่นๆ อีกไหมครับพี่
มีอีกค่ะ อย่างทฤษฎีภาวะลื่นไหล หรือ Flow Theory ของนักจิตวิทยาชื่อดังอย่างมิไฮชิกเซนมิไฮลีเนี่ย เขาอธิบายถึงสภาวะที่เราจดจ่อกับกิจกรรมบางอย่างมาก ๆ จนลืมเวลาและสิ่งรอบตัวไปเลย เหมือนน้องมานะที่ติดเกมจนลืมเวลานั่นแหละค่ะ เกิดจากที่เกมมีความท้าทายที่พอดีกับความสามารถของเรา ไม่ยากไปจนท้อ และไม่ง่ายไปจนเบื่อทำให้เราเข้าสู่สภาวะ flow หรือลื่นไหลนี้ได้ค่ะ
อ๋ นั่นสินะครับ ผมเล่นเกมบางเกมแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ไม่รู้ตัวเลยว่าเล่นไปนานแค่ไหน นี่เองคือเหตุผล
ใช่แล้วค่ะ และนักออกแบบเกมเขาก็ยังศึกษาผู้เล่นแต่ละประเภทด้วยนะคะ ว่าผู้เล่นบางคนชอบความสำเร็จ การทำคะแนน บางคนชอบสำรวจโลกกว้างๆในเกม บางคนชอบปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่น หรือบางคนชอบการแข่งขัน ซึ่งการเข้าใจความต้องการที่หลากหลายนี้ ก็ทำให้เขาสามารถออกแบบองค์ประกอบต่างๆ ในเกม ให้ดึงดูดผู้เล่นได้กว้างขึ้น และทำให้เราวนอยู่ในวงจรแห่งความสุขจากการเล่นเกมได้นานยิ่งขึ้นค่ะ
แสดงว่าทุกอย่างมันถูกคิดมาอย่างดีแล้วเลยสินะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องความสนุกอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมผมถึงติดเกมขนาดนี้
สำหรับน้องมานะที่ติดงอมแงมเนี้ย พี่ก็มีคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆนะคะ คือเราสามารถสนุกกับเกมได้ค่ะ แต่ก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมด้วยนะคะ ลองตั้งเวลาเล่นเกมที่ชัดเจน แล้วพอถึงเวลาที่กำหนดก็พัก หรือลองหาเกมแนวแก้ปริศนาที่เน้นการใช้ความคิดมาเล่นสลับบ้างก็ได้ค่ะ จะได้ไม่จมอยู่กับเกมที่เน้นการวนลูปมากเกินไป แล้วก็อย่าลืมออกมาทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่เราชอบด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียสมดุลในชีวิตค่ะ
โอ้โห เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับพี่มานี ผมจะลองเอาไปปรับใช้ดูครับ ขอบคุณพี่มานีอีกครั้งนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะน้องมานะ
สำหรับวันนี้ผมและพี่มานีต้องขอลาไปก่อน หากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอะไร ก็แสดงความเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ โปรดใช้คำสุภาพและรักษากฎของชุมชนด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ